ฮัลโหลพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ช่องแม่ครัวพารวย
เอาเสียงน้อยๆ จ่อยๆ เอาแต่ข่าวดีมาส่งแม่ครัวละเนาะ กับส่งเอฟซีละเนาะพ่อนี่เนาะ
ครับ แม่น
เออ เสียงน้อยๆ หวานๆ จ่อยๆ อยู่นี่บ่แม่นเสียงผู้ใดอื่นไกล คือพ่อดาบเซียนระยองคนเดิมแม่นบ่พ่อ
ครับผม
เอ้ย ได้ฉายาขนาดเลยบาดนี้ เอา
หอบแต่ความรวยมาให้พี่น้องนั่นแหละ
เอ้ย แม่นอีหลีล่ะพ่อ ขนาดอันฝันยัง คันมันขึ้นบนนี่จะแม่นสิได้หลายคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย คุณพ่อแตกทั้งสามตัวพร้อมหมดแล้ว
เออ เบิ่งแน่
เอาหลักร้อยคุณพ่อให้ จำได้บ่คุณพ่อว่าหลักร้อยเป็น งวดนี้เป็นคู่แม่นบ่ล่ะ
เออ มันออก
246 นะ
เออ ออก 2 เนาะ
เอ้า ก็เลขคุณพ่อ มันมี
แต่ว่าพ่อให้ไว้นี่คือ 56 563 เนาะพ่อเนาะ
เออ อัน 563 639 เลขเน้นๆ ของคุณพ่อมี 39 กับ 46 เท่านั้นเองเลข
บ่แม่นพ่อ อันที่ว่าหลักร้อยพ่อให้ไว้นี่แหม
บ่ คุณพ่อมาย้ำโค้งสุดท้าย มาย้ำให้เลขตัดเลขคี่ออก เอาเป็นเลขคู่หลักร้อยอะ
แม่นแม่น แต่ว่าลูกหังบ่ได้ลงไว้
บ่ลงก็บ่ว่าดอกล่ะ
เออ แม่น แต่ว่าอันโค้งสุดท้ายของพ่อฝันนี่ 39 คู่เดียวบน ล่างนี่คือ 46 46 กับ 36 แม่นบ่พ่อ
ครับ
เออ อัดว่ากุมารน้อยมาย้ำเนาะพ่อเนาะ
เอากุมารน้อย บักขี้ดื้อสี่บัก บักห้าบักนั่น
<laughs> ลูกว่าเอามาให้ลูกจักสองอ้ายแหน่ ลูกแม่งบ่มีลูกมีหลานอยู่
เอ้า เอิ้นไปมันบ่ทันได้ไป เพราะว่าขอไปสองคน
อันว่าอยู่ละว่าขออยู่ละ หังบ่ทันมาเข้าฝันแม่ครัวจักเทื่ออยู่ สิมาคือบ่มา สิว่าจั่งซี้ละ
บอกนี่ปั้นกุนเชียงซอยแล้วยัง
ค่ะพ่อ อ้าว 16 กรกฎาคม 68 ค่ะพ่อ
เอาจั่งซี้เด้อแม่ครัว เลขทำพิธีเมื่อวานนี่เฮ็ดเสร็จแล้ว
เอ้า เฮ็ดแล้วบ่พ่อ
แล้ว ช่องมหาเฮงมาเอาไปแล้ว พ่อไหวมาเอาไปแล้ว
โอ้ย ลูกอยู่เป็นลูกหลาหมู่ตัวนี้
ยัง ยัง เดี๋ยวอยู่แปดเก้าช่องอยู่ว่ามา
ลูกเป็นลูกหลาหมู่อีกแล้วนี่ <laughs> ลูกหลาหมู่ก็เอาว่าแต่ได้
ว่าแต่ได้คือเก่ามัน เอาเว้าตรงๆ คือเอาแบบตัดปัญหาเลย บอกว่าบนบวกล่างไปเลยลูก ให้เขาเจ้าได้ตัดสินใจดี
ๆ เนาะพ่อเนาะ
บอกบนบอกล่างโลด เลขตัวใดก็ให้หมู่เจ้าวิเคราะห์เอา แต่ก๊อกสองก็สิมาบอกย้ำใหม่
เป็นของพ่อนี่เป็นเลขบ่หลายคู่อยู่แล้ว
งวดนี้มันก็บ่หลายคือเก่า แต่คันตัดหาง มันก็ต้องตัดหางก็หลายคือเก่าว่าน่ะพี่น้อง
เออ เอาพ่อ เอามาเลยค่ะพ่อ ว่าแต่เข้าหลาย เอฟซีเพิ่นก็บ่ย้าน มีตัววิ่งบ่พ่อ
เลขวิ่งน่ะติด 1 เด้อ
วิ่งบนบ่พ่อ
บนบวกล่างเลย
บนบวกล่าง
ใครอยากรวยให้ติด 1 บวกบนล่าง
ค่ะ
นั่นคือเลขวิ่งพี่น้อง
1 ตัวเดียวบ่พ่อ
1 ตัวเดียวเลยครับ
เอาบาดนี้ของแท้เลยบาดนี้ ยังฟันขาดคัก บางกี้ยังว่ามีสองตัว รอบนี้มีตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงเวลาแล้วพี่น้อง เข้ามาร่วมทำบุญกับแม่ครัวเด้อพี่น้อง
ค่ะ
คุณพ่อเว้าตรงๆเลย คุณพ่อเว้าคือเว้าเล่น คือเว้าขี้คุยเลย บ่แม่น อันนี้เว้าจริงเด้อพี่น้อง บอกตรงๆ เว้าจริง อยากให้พี่น้องศรัทธา
ค่ะ
เออ อยากให้พี่น้องมาร่วมทำบุญกับทั้งวัดทั้งวากับแม่ครัวเพิ่นนั่นแหละ ส่วนคุณพ่อก็แนะนำ
ค่ะ
กับผู้ใดกันถืกเลขถืกเบอร์นำคลิปของคุณพ่อดาบเซียนระยองมาออกคลิปนำแม่ครัวก็ให้ศรัทธาเด้อพี่น้อง เขามาทำบุญ ทำตัวใดก็บ่ว่ากัน
ค่ะพ่อ
คุณพ่อก็สิมาให้ทุกงวดล่ะ จนหมู่เจ้าเบื่อหมดแล้วพี่น้อง
<laughs> ว่าย่านบ่เบื่ออยู่พ่อ คันถืกจังซี่
อ้าว สามงวดติดเด้
ค่ะพ่อ แม่น
สามงวดติดเด้พี่น้อง มัน อันว่าคุณพ่อว่าล่าง อันบ่ได้ว่าล่างอะพี่น้อง คือว่า คันเว้าตรงๆ เดี๋ยวเจ้ามือเขาไปอั้น
เออ เอาตรงๆกันโลดเนาะพ่อเนาะ
เออ หมู่เว้าแบบตรงๆ อะพี่น้อง ให้หมู่เจ้า
เออ ให้เฮา
เออ
พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
พิจารณาเอาพี่น้อง กันซื้อเลขกัน กันซื้อเลขก็ซื้อบนก็ต้องซื้อล่างนำพี่น้อง เลขไปกลับนะ
ค่ะ
มันบ่ยากบ่ซ่าพี่น้อง
พ่อจับคู่พ่อ
เลขอะ ถ้ามีที่น่ะมันหมุนเคิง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 น่ะ หมุนรวยรวยรวยแล้วนั่นก็คือ 216 261 เด้อ
216
216
261
แล้วย้ำบอกว่าเลขชุดนี้ให้หมุนหกประตู
2112 6226 1661
แม่นครับ ให้หมุนหกประตู ให้ย้ำบอกว่าบวกบนล่างเลยพี่น้อง
ค่ะ
บวกบนล่างเลย ซื้อหยังซื้อบนซื้อล่างให้ติดหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวบัดนี้แม่ครัวสิจับคู่ให้เอฟซีเลย 21 12
ไอ้คุณพ่อทำนี่มันเลขทำพิธีงวดละ 20,000 20,000 เนี่ย คุณพ่อ
26
คุณพ่อทำอำเภอแกลงเลยพี่น้อง
6116 2112 แล้วก็ 26 62 อ๋อ บนล่างเนาะพ่อเนาะ
เออ แล้วก็เอาตัวกันนำอีกเลยนะ
ค่ะพ่อ
ตัวกันน่ะ ตัวกันมันใน 14 15 18 2 92 42 เด้อ ตัวกันมัน
เดี๋ยวให้ลูกเขียนกันพ่อ ลูกเขียนบ่ทัน 14 15 18 บ่พ่อ
ครับ 18
18
แล้วก็ 92
92
42 นะพี่น้อง นั่นคือตัวกัน
อ๋อ ในรูปสี่เหลี่ยมนี่ที่กันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ คือชุดกัน แต่ชุด
กัน
ชุดของแท้ก็มี 21
ค่ะ
61 พี่น้อง
ลูกตัดให้เบิดครบ ครบหกประตูแล้วพ่อ
ครับ หมุนหกประตูครับ พี่น้องอยากปลดหนี้ปลดสินพี่น้อง
ค่ะ บ่หลายโตพ่อซ้ำนี่ แค่เลขสามคู่พ่อ
เป็นเลขทำพิธีเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เป็นเลขทำพิธีอยู่สวนทุเรียนคุณพ่อน่ะ
ค่ะ
ก็ไปลงช่อง ว่าง่ายไปลงช่องสีแดงก็ไปแตกคือกันน่ะ ก็ 46 คือเก่าเลยพี่น้อง
ค่ะพ่อ
ก็ดีใจนำพี่น้อง ดีใจนำช่องแม่ครัวพารวย ดีใจนำเอฟซี
ค่ะ
เอามาก็ให้เป็นกำลังใจ
ค่ะ
เอามากดไลค์กดแชร์ กดแชร์แชร์ไปหลายๆ อยู่ในเมืองไทย อยู่ในต่างประเทศ กดแชร์ไปสิได้เปิดหูเปิดตา สิได้รวยสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
สาธุ
สิรวยแล้วก็สิคิดเห็นคุณพ่อดาบเซียนยอง หรือคิดเห็นทีมงานทั้งช่องแม่ครัวพารวยพี่น้อง
ค่ะพ่อ
เพิ่นไปนั่งเว้าจ้อยๆ อยู่หม่องบักหอยลาวก็
<laughs>
ลาวก็บอกความรวยคือเก่าล่ะพี่น้อง ลาวบ่บอกอย่างอื่นน่ะ บอกความรวยน่ะ
แจกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามาแต่ไสก็มาแจกพี่น้องเอฟซีคือเก่าเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
อาจารย์ใดดังๆ ก็เอาเบิ่งเอาเลขมาจับใส่กันเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
แนะนำให้แบบนั้นน่ะ ถ้าว่าคนสิมีโชคมีหมาน
ค่ะ
คุณพ่อนี่ ว่าคุณพ่อเบิ่งนะครับ เบิ่งน่ะ เดี๋ยวนี้บักทุเรียนน้อย 25 ไร่เด้อพี่บ้าน
ค่ะพ่อ
บ่ต้องการเงินเซ็น ต้องการเงินสดอย่างเดียวพี่น้อง
เออ
ย้ำตำนี้นะ
ค่ะพ่อค่ะ เอาขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อที่ส่งตัวเลขแนวทาง อันกุมาร อันมาอยู่นำแม่ครัวจักสองคนแน่เด้อ มาเลี้ยงบักหอยซอยแน่
ได้ยินบ่ล่ะ แม่ครัวเพิ่นว่าน่ะ ไปอยู่นำเพิ่นจักสองคนนะ
เออ มาเลี้ยงบักหอยกับกบน้อยซอยแน่ว่าซั่น
อยู่นำพ่อใหญ่เซียนยองเล่นแต่หน้ารถ
เออ
บีบแตรเป๊กๆ อยู่
<laughs> เออ เอาจังซั่นเนาะพ่อเนาะ
เอาย้ำให้ฟังนะ
ค่ะ อ่ะ สำหรับพ่อดาบเซียนระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากับ 4664 ตรงๆ อ่ะ ให้ล่างออกบน แต่ว่าเลขบ่หลายคู่ ให้เล่นล่างเล่นบนเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เอา รอบนี้เพื่อบ่เป็นการเสียโอกาส หรือว่าบ่พลาดโอกาสดีๆ จัดบนล่าง 216 วิ่งนี่พ่อว่าให้วิ่ง 1 ตัวเดียวเด้อ จับคู่สามตัวมี 216 261 หมุนหกประตู 2112 6116 2662 ที่นี่กัน 14 15 18 92 42 อันนี้คือตัวกัน เพื่อบ่อันเป็นการพลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซี อยู่ในเมืองไทย อยู่ในต่างประเทศ เสียงน้อยๆ เสียงหวานๆ จ่อยๆ มาสนทนาช่องแม่ครัวพารวย เอานำเลขทำพิธี 20,000 บาท พ่อจ้ำอำเภอแจง มาให้โชคพี่น้อง เข้ามาหลายก็รวยหลาย เข้ามาหน่อยก็รวยหน่อย ก็มือน้อยๆ ของคุณพ่อดาบเซียนระยอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีสุผู้สุคน บ๊ายบาย
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ อ่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับพ่อดาบเพิ่นก็มาให้ความหมานความรวยของเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วสามงวด สองงวดติด สามงวดติดแล้วพี่น้อง สามงวดแล้ว เอา รอบนี้พ่อดาบเซียนระยอง จะเดินต่อหรือไม่ รอเบิ่งวันที่ 16 แต่ว่าแม่ครัวว่าเดินแน่นอน อ่ะ เดินแน่นอน เพราะว่าของพ่อดาบเพิ่นบ่เคยหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อดาบเซียนระยอง เลขทำพิธีกุมารน้อยห้าองค์ ส่งข่าวพี่น้องเอฟซีเฮาแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ